ให้ Ribbon กัน Ribbon ชอบสระผมแบบนี้อ่ะแหนเลยลูก อืมวันนี้มื้อเช้าเลยนะเนี่ยเดี๋ยวปิด นี่ก่อนดูก่อนนะคะอ้าวเลย วิธีสระผมให้ Ribbon พอ Ribbon บอกว่าปิดตูดเนี่ยค่ะ ฉีกกลางผมเหมือนในร้านนะคะสปา น้องก็จะแหงน หน้าขึ้นข้างล่าง ใช้สปาน้องหน่อยเวลาฉีดช่วงข้างบนนะคะอ่าเราผมเปียกแล้ว เสร็จแล้วเราก็ ใช้ แชมพูเด็กอ่า แชมพูเด็ก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสระผมนะคะ น้อง Ribbon Ribbon อ่า Ribbon Ribbon ปึ๊บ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  ไหนดูกล้องด้วยดูกล้องด้วยเนาะ อ่าดูนะ เก่งจังเลยนะ วิธีสระผม อ่า อ่ามาล้างผมกันดีกว่า ล้างผมกันดีกว่านะ ดูกล้องดีกว่า ไล่จากข้างล่างก่อนนะคะข้างล่างท้ายทอย น้องก็จะแหงนหัวเรานะ แล้วก็ค่อยๆขยับนะมากลางผมเอามือกำไว้นิดนึงนะคะ เอามือกำไว้ อ่า ไปถึงข้างล่างเลยเนาะ นะคะ อ่า อ่ากลางผมนะ โอเคมันจะลอกได้นะคะ เราจะสระอีกรอบเนาะ อืม อ่าโอเค โอเคนะคะเราก็จะมีฟองน้ำมาหนึ่งไว้สำหรับ เช็ดหน้าให้น้องหน่อยเผื่อน้ำเกินไป อ่าอีกรอบหนึ่ง รอบหนึ่งเนาะติดนะ อืม โอเค พร้อม ผ้าถุงจะหลุดไม่ได้นะคะไม่ใช่ว่าผ้าเช็ดตัวจะหลุด อ่าพอพอพอนะคะ อืมรอบสอง อืม อ๋อ ปกติก็สระผมกันแบบนี้นะคะเคยลองหลายวิธีนะคะ ตอนเล็กๆนี่ หลังจากนอนนะคะก็ไม่โอเคนะคะร้องไม่ยอมให้สระ จนมาได้วิธีนี้นะคะ จับลากเลยก็ไม่เอานะคะ โหดไปนะคะ จับนอนก็ไม่เอาตะแคงไม่ชอบนอนนะ ยืดเลยยืดแน่ อืมโอเคเรียบร้อย นะ อันนี้รอบที่สอง อืมเบาแล้วก็นิดหน่อยเนาะนิดหน่อยเนาะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวล้างมือก่อน โอเค อ่าต่อนะคะเหมือนเดิม ปึ๊บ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 นะคะ ข้างนอกก่อนนะ เออ ดีขึ้นนะเหมือนสปา เหมือนสระผมในร้านอย่างนั้น อันนี้แม่จ๋าสระผม ระวัง อืม เนาะ เออ โอเค อ่าแล้วช่วงข้างบนด้วย ช่วงบนก็เบานิดนึง แป๊บหนึ่งนะคะคุณหมอคะ นะคะโอเคด้านข้างนะยังไม่เกลี้ยงเมื่อกี้ด้านบนด้านหลัง ข้างด้วยด้านข้างด้วย อืมจะได้ไม่เข้าหูเนาะ อืมอันนี้เกลี้ยงยัง เดี๋ยวข้างนี้ด้วย โอ้โหสุดยอดสุดยอด อืมโอเค เรียบร้อย อ่าเดี๋ยวงั้นแค่ชุด เอาน้ำเช็ดหน้าอีกทีนึง นะอ่าน้ำจะได้ไม่โดนหน้าเนาะ และแล้วนะคะการสระผมของเราก็เสร็จลงนะคะเสร็จไปด้วยเนาะ ดีเนาะอ่า นะคะอันนี้คือวิธีการสระผมง่ายๆให้กับลูกนะคะ เล็กๆนะคะเวลาอยู่ที่บ้าน สำหรับเด็กที่ยืนได้แล้วนะคะถ้าตอนเล็กๆก็จะ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ